บ่ทันได้เข้าฮอดป่าเนาะพอมาพ้อเห็นกงดงเกงเดงอยู่ฝ้าวเก็บเลยค่ะ เต้นต่ำเลย <laughs> พี่เราเก็บเอาเก็บเอามันนี่ยอดมันขึ้นมาสูงพี่น้องเอ้ยบาดนี้เห็นคักเห็นง่ายเออเด็ดเอาสั้นๆสั้นละหนูว่าเนาะ เออพอมันยาวแล้วน่ะนะ ตายนี่เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็สิบานแล้วนี่นี่นี่มาเก็บแล้วมือนี่มาทันอยู่ ใกล้จะบานแล้วพี่น้องจ้า อืม ว้าย ฮะ บัดอันมันสิเริ่มมัน สิเริ่มบานแล้วจ้าจ้า ตายตายเออนะ
สะอ่อนโว้ย
เอ้ยเพิ่นสะอ่อน เอ้ยไปมองได้กับพ่อเป็นบ่ โอ้ยเนาะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งเนาะจอดรถมาเห็นกงดงเก่งเดง เก็บเอาเก็บเอา
เอาเก็บเอาค่ะ
อ้ายตาย
บ่เคยพ้อค่ะ
อืม เจอแล้วเจอแล้วบัดนี้อืม เก้าสิบสองวราพรสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนเด้อจ้า <laughs> มื้อนี้วราพร พาพี่น้อง มาเลาะป่าอีกแล้ววราพรบ่ได้มาผู้เดียวจ้า มากับหมู่ พูน เพิ่น เพิ่นย่างเข้าไปเก็บกันแล้วจ้าพี่น้องจ้าอยู่ทางในพุ่น เดี๋ยว เราตามไปเบิ่งเลยเนาะ ว่าเพิ่นเก็บ อัน จั่งใดกันสองสองสาว เพิ่นนั่น มาเก็บยอดอันหน่อไม้ฝรั่ง ไปตามไปเลยเนาะ เฮ้ยยอดนี่อวบแฮงพี่น้อง ตายตายตายยังบ่ทันบานตัวนี้อ่ะตัวนี้อวบมากเลยมึงก้านก็ดูเพียบักใหญ่ อุ้ย ตายตายตาย สะอ่อนสะอ่อนนะสั่นเพิ่นว่า
เจ็บเจ็บนี่แม่นี่แม่นี่
ยายเต มื้อนี้มาเก็บเป็น
สำรวจป่าเออ
ยอดอัน
ยอดอันหน่อไม้ฝรั่งเออค่ะ
หน่อไม้หน่อไม้ฝรั่งกับอันกับนักร้องประจำอัน ประจำปารีส <laughs> มาเบิ่งเด้อจ้านักร้องประจำปารีสเด้อ พี่ตู้
ท่องป่าท่องป่าท่องโลกกว้างวันนี้
พี่ตู้มาท่องป่ามื้อนี้เก็บยอดหน่อไม้ฝรั่ง
โอ้ยสะอ่อน
เพิ่นมาเห็นเพิ่นสะอ่อนเพิ่นเก็บเอาเก็บเอาพี่น้องจ๋าอืม
เอ๊ะ ให้เก็บซะก่อนนี่นั่นนี่
อืม ไอ้โอ้ยตายละ
มึงยอดนี่
อุ้ยมันงามเด้เห็นว่าเนี่ย
อืม
ยอดอวบๆนะ
หน่อไม้ฝรั่ง
เพิ่นจับป้าโถ ยอดบักใหญ่นะ
ยอดนี่ครับ
อืม เถอะ ตายตายอุ้ยอันนั้นแห้งตุ่มเนอะ
โอ้ยเบิ่งเบิ่ง คักคัก
อันนี้เริ่มอันนี้เริ่มบานแล้วพี่ตู่
เดี๋ยวนี้เห็นปะ
นี่ตัวนี้เริ่มบานแล้วเริ่มจะมีขนแล้วนะตัวนั้นสวยนั่น
อันนี้อย่างไร อ่าแม่ เอาสิเนาะ
อุ้ยยอดนั้นสวยๆ
โอ้นอนนี่งามแม่น
อืมเลือกเลยค่ะเลือกเลย
นี่นี่
เลือกได้เออสวยเลือกได้เลยค่ะ
สวยเลือกได้ค่ะตอนนี้ <laughs> มือนี้มาสบายสบายจ้า
เออ
แต่ละยายตุ๊กเนี่ยเงียบซีรีเลยนะ
มือ ยายตุกยายยายตุกพวกเขาเด็ดเด็ดเด็ดยางบ่หยุดบ่หย่อน
ป้าดยอดนี่มัน
อืมอืมเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ตาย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 เอาเอาอบอวบนี่
นะ มีแต่อวบๆมาตายตาย
สวยเลือกได้สวยเลือกได้อันนี้
ยอดอวบๆทั้งนั้นเลยค่ะ
เอาไว้ในป่า
อืม
ในป่านี่งามค่ะ
เขามันยาวเขาก็เด็ดสั่นลงก็ได้ดอก
อาหารเดียวเขาก็เอาแต่แบบ
พอมันจะได้อ่อนนะ
จ้าใส่งาม
เออพอมันยาวแล้วนะ
นั่นเนี่ย
ว้ายสามสี่หายอดว้ายเลยอยู่นี่อุ้ยงามเองมึงดูนี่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 
นั่นได้แล้วนี่เลย เดี๋ยวเดี๋ยว นี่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 
เออมึงดูนี่ว้ายเถอะเปาะพุ่นน่ะทั้งในน่ะยายตู่อืม
นี่ไหม เพื่อนนะ นี่ โอ้ยคักคักคัก
อุ้ยอืม
อุ้ยพอดีอ่อน
เออนั่นแหละเก็บเอาตรงนั้นจังสั่นน่ะ
คอยไปหาเอา
มันสุ
เป็นอย่างไรได้ได้
เออ
เออเด็กน้อย
เสียงเด็กน้อยอือฮึ
เดี๋ยวขอมาทางทีก็ได้
อืม มันจะบานแล้วพี่น้องจ้ะ อืม รับพรเด็ดแล้วเด้อว่าสิบ่เด็ด ครับ <coughs>
เอางามๆเลยเด้อคือเจ้าของเลยเด้อ
ผู้หนึ่งผู้หนึ่งห้องว้ายว้ายญี่ปุ่นเอางามๆคือเจ้าของเลยนะ
มีการมีการวัดเด้
เออ
วัดไปได้เด้อต้อง
โอ้ วัดเด็ดเด็ดให้มันทอกันแม่นบ่โอ้ยตายข่อยคือบ่ได้เฮ็ดคือผู้เจ้า อืม อืม ข่อยก็สิเด็ดสั่นๆเด้วันนี้อุ้ยหลายแฮงมึงดูพุ่นน่ะอันนี้มันก็เลยสิบานแล้วเห็นบ่กาดบักใหญ่ นี่ตู้อุ้ยงามแฮง
อืม
มึงเด้ออืม เฮ้ยเถี่ยมึงดู
นี่แล้ว นี่เนี่ยตัวนี้เนี่ย
เฮ้ย สะอ่อนเนาะ
ค่อยก้มเราค่อยปวดเอว ให้เขาเจ้าไปตัดเอากกมันแต่ว่าต้องเฮ็ดทอกันเด้เพิ่นนะ
เออ เออโอ้ โอ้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 
ทอเหรอจ้ะ ขออย่างเนี่ย
บ่ได้ทอคือกัน บ่ได้ทอบ่ได้ทอคือกันจ้ะบ่ได้ทอ
มาเอามาเอา เอาอย่าง เตรียมมาเพื่อกัน ได้ละยายตุก
บ่
เอา ยายตุกอย่าง
โอ้ยมันยาวกระโดกกระเดกขึ้นมาพุ่นน่ะพุ่นน่ะเบิ่งดูว้ายพี่น้องจ๋าอุ้ยกำลังเห็นหมดแล้วเดี๋ยวนี้
หนังยางพร้อม อ่อน อ่อน
อู้ตายแล้ว
ยายแก่
พุ่นน่ะ สองสาวเก็บกันอย่างมันเลยจ้ะ
โอ๊ยกระตาข่อยอยู่แก่พุ่นเอ้า ถิ่มตา
<laughs> เก็บไป ขึ้นขึ้นหนางานดำนาเนี่ย
เก็บไปก่อนเนี่ยอ่อนๆนี่หักเปาะเปาะนี่เนี่ยมันจะอ่อนนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออมันสะอ่อนมันก็หักเปาะหักเปาะเนี่ย
มัดจักบาทเนาะ
<laughs> มัดจากบาท มัดละบาทมัดละบาท มัดละเทีย มัดละอย่าง
เอาไปว่าขางเมโทร มองเขตที่สาม
<laughs> อืม อืม
ไอ้กูว่างนั่นเนี่ยวางเสียหลังอาจจะกับ
อืม
อันคนแจกืขายของใหม่
อ ม
ญาติก็ขายก็ได้ดอกเฮา
อืม หลายปานนี้วะติ
เออหลายค่ะ
อืม ไปหาซื้อเขาคือแพงแถวติวะ เขาคือขายแพงแถวติ เอาไปขายแล้วเป็นหยัง
เออนี่แหละขวัญเอ้ยพี่น้องหาจะเห็นนี่แหละ เออขวัญเอ้ย อาจจะเคยเห็น เอ้ยกาลสิ
มา ผู้ใดอยากได้ป่ะนี่สั่งเลยค่ะ
นี่นะมึงเนี่ยยอดอะมึงนะ
ไป รัดเอาที่เมโทรด้วย
มึงนะ
<laughs> ใครอยากได้สั่ง
สั่งทันทีเด้ออยู่ในป่าอยู่นี่
กำกำงามงามเพิ่นมัดกำงาม
อืม เออนะ
อุ้ยเลี้ยงหลายสายแม่มึงดูพุ่นนะ กำเท่าไหร่จ้าแม่ค้า
กำละสามสิบค่ะเดี๋ยวไปลงเมโทรนะ <laughs> ฝั่งนะ
<laughs> กำละสามสิบ ตายตาย
สามสิบบาทจ้ะ
สามสิบบาทค่ะสามสิบบาท ไม่ใช่สามสิบยูนะคะสามสิบบาทค่ะ
สะอ่อนเนาะเนี่ย
นี่ อืม
อืม
อืมรู้จ้ะ ตอนงามๆเรามัดยังงามเลยคนคนสวยเพิ่นว่าเพิ่นไม่
ตัวนี้ไหม จึงเก็บ
คนงามเพิ่นมาเก็บเบิ่งดูเพิ่นเก็บใส่กระตาเพิ่นพุ่น <laughs> คนคนงามมาเก็บผักมันก็เลยงามคือเพิ่นนั่นล่ะนั่นน่ะ
ก็ก็ว่าย่าเจ้าคืออัน เอาอันตลับเม็ดมาวัดเอา
เออ ขนาดมันเด็ดนี่
ถอกันด้วย
มึงนี่
กัดกัดกันนะ
คักบ่โอ้ยสะอ่อนหลาย
สะอ่อน ย่างเล่นไปเรื่อยๆหาหมองงามๆอืม
ไปเก็บไปเรื่อยๆได้นี่
อืม
พุ่นพุ่นเอานี่ได้ตาหนึ่งพี่น้อง
อืม
อุ้ยหลายแฮง
อ่ะ
ตานี่ก็งามงามมึงดูเด้อ
ค่ะสั่งก็ได้
อือพุ่นกระตาเจ้าของเพิ่นอยู่พูน พุ่นน่ะ
งามจะได้
อยู่ทั้งพุ่นเก็บงอบๆอยู่ที่หลังต้นไม้หั่น
โอ้งามแท้ๆเนาะของนางงามนี่
สุดยอด สุดยอด สุดยอดสุดยอด
โอ้ยหมองนี่แหม่
เก็บแล้วเพิ่นก็มัดเป็นกำ <laughs> เบิ่งดูจ้ะ
สวยงามจ้า
เอออันนี้คือ
โอ้ยสะอ่อน
ความสุขของ แม่บ้านฝรั่ง <laughs> เมียฝรั่งต่างแดน
เมียฝรั่งไผว่าเมียเมียฝรั่งไผว่าเมียฝรั่งสำบาย ยอดนี่คืองามแท้
<laughs> เออนั่นยอดนั่นคืองามแท้ว่าซั่นว่าไปเก็บอีกแล้วเอ้ย
คุณน่ะ
พากันเข้าแต่ป่าเมียฝรั่ง
บ่หาเห็ดก็หาผัก โอ้ย
อืม
นี่แหละเมียฝรั่งเฮา คักแน่
คักเด้อจ้ะชีวิตติดดิน
ยามแลงทางทุ่งหนองหาน
โอ้
เป็นสีสุกสุก
เก็บไปแล้วก็ร้องเพลงไปนี่แหละเนาะเพิ่นเอิ้นว่ามากับนักร้อง
ส่งใจกับนก ได้บอกคน งามโอ้ยงามยังนะ
พู้นน่ะ เอ้ย งามแฮง
ยอดไหม รัวรัวอยู่
ได้คนละกะตาแล้วนี่
สิเอาไปใส่รถซะก่อนเด้อบัดนี้เด้อเต็มตาแล้วเนี่ยทั้งนั้นนะเนี่ย
บุ๋ยมีการ มีการบอกว่าสิไปใส่รถก่อนมันเต็มตาแล้วว่าซั่นว่า
เดี๋ยวไปใส่รถซะก่อน เต็มเต็มตามันหนัก
เออมันหนักเพิ่นสิเพิ่นสิเอาไปใส่รถก่อนว่าซั่นว่า
ยังเหลือเห็ดโกโดกระเดยอยู่เด้อ
อืม
โกโดเกเดอยู่พุ่น มองมองเป็นแปลนแห้งอวบดีเด้อ
มาปิด
เด้อขายของตลาดเด้อบัดนี้เด้อ
ได้แล้วมาขายด้วย
กำละห้าละห้าค่ะ
กำกำละ
สั่งมาได้นะคะ
กำละห้าแล้วค่ะ ไปอยาก
เนี่ย ตอนนี้ยังอยู่ป่าใครจะสั่งนะอ่ะออเดอร์เด้อรัวรัว
เดอออเดอร์
ออเดอร์รัว ออเดอร์จ้าออเดอร์
คุณปานนั้นเพิ่นยังได้ขนมมานำ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปานนั้นเพิ่นยังได้ขนมมานำ
อันนั้นตลาดนัดจ้ะมีสุยางให้อันน้องจันมาเด้อพุ่นล่ะ ให้ไกล
กด
นี่อะไรไม่กินนะ เจ้าไว้ข้างใน
เบิ่งเด้อจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นเอามาใส่ท้ายรถเพิ่นไว้เลี้ยงปั่นขายผัก โอ้งามมากเลยนี่ เยอะเยอะเยอะ ทับหัวมันบ่นี่ นะโหย
ไปอย่าง
นี่ เก็บไปฝากผู้นั้นแน่ผู้นี้แน่ว่าซั่นว่า
ใส่บาท
อืม พุ่นน่ะ ย่างไปก็เด็ดไปพี่น้อง
แต่อ่อน
<laughs> มันงามเพิ่นก็บัดนี้เพิ่นก็ว่า อันเลือกเก็บเอาแต่ยอดงามๆว่าซั่นว่า
สวยเลือกได้
มันสวยเลือกได้อืมรอบบ่าย
รอบบ่าย
<laughs> อืม
ข้างหน้านี่ตุ๊กเนี่ย
กงดงจิงเดงอืม ย่างไปตรงใดกับพ่อแมันบ่
เอาเด้อ นี่การเทียบเอาเด้อเทียบ
อืม
จะเอาแต่ละเป็ดเออเอาเด้อเอาเด้อ
เก็บไปเพิ่นก็วาดมัดเป็นกำพร้อม
ดอกต้องเท่ากันนะคะ ดอกต้องเท่ากัน
อืมเพิ่นเอาเอาเอาดอกให้มันทอๆกันว่าซั่นว่า โอ้ย
ว่าง
วางว่าซั่น
โอ้นี่มันหยอดใหญ่ดีเนี่ย
<laughs>
แม่ก็ไม่เก็บบางอย่าง
หลายแฮงบัดนี้เอ้า
อืม
มึงดูนั่น
บอกก็บ่ได้หยอดใหญ่
เฮ้ยบ่เอาก็บ่ได้ว่าซั่นว่ายอดใหญ่ พากันเก็บมาเป็นหน้าเป็นหน้าปานว่าเกี่ยวข้าว
ใหญ่เนาะหยอดหยอดใหญ่จัง
ไง ทั้งไงทั้งอ่อน
ทั้งอ่อน อย่ากำกูเด้อ ลายกำแล้วเด้อ
หลายกำเลยเด้
จากกำ กำละสี่สิบกำนี่
กำนี่กำสุดท้ายกำสี่สิบ
กำสุดท้ายกำ ปวดโคตรจ้ะ นี่ไง มันอ่อนบาดที่นี่ เอ้ย
โอ้สะอ่อนเด้พ่อแม่พี่น้องเลย
ทั้งหอบทั้งเก็บปานเกี่ยวข้าว
บาดนี้อืมบาดนี้มันอ่อนๆจังเด้บาด
อืมเบิ่งเด็ดเลยจ้ะ
การเก็บดอกผักบัว
เด็ดเปาะเด็ดเปาะ
เก็บดอกผักบัวค่ะ
ม่วนบ่ยาย
ม่วนค
ม่วนัคัก
ก ปวดโพกันยังวะ
ไม่ใช่เขาต้นหนาเจ้าเอาเด้
เอ้
หุ่น <laughs>
ยค่ะ
สะอ่อน
กูดูเกดีอยู่มันอ่อนนี่เนี่ยนะนี่แม่
มันอ่อนเลย
นี่แม่ ปวดพูด
พี่แจ๊คคือสีนั่นเนาะ
เจ๊ <laughs> บอกแต่เนิ่นๆด้วยเจ๊อยากไป อุ้ยอ่อนดี อันนี้อ่อนดีอ่อนดี ค่ะ กรรมพิเศษนั่น
กรรมพิเศษค่ะ
กำละสี่สิบ
กรรมกรรม
ข่อยล่นมือเลยเด้อจ้ะ
เอาหอบคือการนี่บัดนี้เอาหอบคือหอบเข่านี่เนาะ
ได้แล้ว
<laughs> หอบคือมัดเข่านี่นะเปี้ยไปพุ่นน่ะทั้งหลาย
เจ้ากรรมยังไง
เอาละเอาละ
เอาละเอาละ
ไป เตาเมียเถอะ
ไป <laughs>
บ่ตาบ่ได้จักเที่ยบ่ได้เมียจักเที่ยเฮา
แล้ว
มันไปหน้าไปเรื่อยไหม
น้อยคักเลย
เก็บไปกับมันไปบ่หยุดบ่ซ้อน
สิออกแห้งหลาย
อืม เอา
สิออกแห้ง
เอาเท่านี้ละเนาะ คันสั่นมันบ่เซาจักเทื่อ ได้คนละกะตากะตาแล้วก็จะกลับบ้านกันจ้ะพี่น้องจ้ะ ได้ยอดหน่อไม้ฝรั่งคนละกะตากะตาแล้ว ก็สิกลับบ้านกันต่อจ้ะพี่น้องจ้าทีนี้ ฝากพี่น้องสุผู้สุคน ที่เขามาเบิ่งคลิปวิดีโอ กดถ้าชอบก็กดไลค์ให้แน่ กดแชร์ให้นำ กดติดตามให้พร้อมเด้อจ้า สวัสดีค่ะ หมู่เพิ่นย่างไปหารถแล้ว เอ้า วราพรเหลียวไปนึกว่ามันไปหารถไปเลี้ยวเขาซอยอีกแล้ว <laughs> ไปเลี้ยวเขาซอยอีกแล้ว พี่น้อง ว่า แล้วพรว่า มันเพิ่นสิย่างไปหารถกัน มันเพิ่นเลี้ยวเข้าดอนกัน อีกจะกำกันเด้อว่าซั่นว่า <laughs> ทั้งสองคนเลยเพิ่งน่ะ มารอบบ่ายได้เต็มตาอีกแล้วพี่น้อง มึงเลย รอบบ่ายได้นี่ ไปไปไปเมียบ้านเมียบ้าน
เฮีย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  วัดปะ
ไป ไปแล้วจ้า ไป เอาย่างออกกับก้มอีกแล้ว